สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ ภัตตาคารกลางทุ่งนาคือเก่าครับพี่น้องครับ มา มื้อนี้สิมาตำนี่ บาทาไก่พี่น้อง บาทาไก่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จ่ากวางได้นี่น้ำปูปลาร้าพี่น้องครับ ของบ่าวแดง แล้วก็น้องหมวยนะครับ เพิ่นฝากมาให้จ่ากวางกินนะครับ จ่ากวาง เดี๋ยวจ่ากวางสิลองเอามาตำใส่ขาไก่เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง มา ปรุงเลย ปรุงก่อนครับ มันสูตรจ่ากวางต้องปรุงก่อน เอาน้ำอันนี้เพิ่นใส่ก่อน น้ำปูปลาร้าว่าซั่น โอ้ ซีมก่อนพี่น้อง ออกนัวๆ พี่น้อง เอา ใส่จักสามเลย เอา ใส่อีก นัวๆ พี่น้อง ออกนัวๆ ปานนี้ ผงนัว น้ำตาล ตาลนำ หาที่เผ็ด แล้วก็น้ำปลาแหน่จักหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ พอ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง โจกลงไป นี่คือสูตรจ่ากวางพี่น้อง บาดนี้ก็เอานี่ลงไป มะเขือเทศ บักนาวลงไปพี่น้อง เอา ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ ยั่ว ยั่วอะไร ยั่ว ยั่วก่อนบาด ให้บักนาวออกก่อน มา เอาขาไก่ลง บาทาไก่ <laughs> ต้มเปื่อยๆ เอา <laughs> จั่งใดจั่งสิมาโดดออกอะพี่น้อง จั่งใดสิมาโดดออก ครกยักษ์จ่ากวางมาแล้ว พี่น้องเนี่ย ครกยักษ์ ครกยักษ์จ่ากวาง เอากลิ้งคุลุมคุลุม เอา บาดนี้ก็เอาเม็ดกระถินใส่ บึบ ลงไป พอ ซีมพี่น้องครับ เบิ่งน้ำปูปลาร้าก่อน รสชาติเป็นจั่งใด เดี๋ยวจ่ากวางซีมน้ำก่อน มันออกมันๆ พี่น้อง น้ำปูปลาร้ามันออกมันๆ เอาใส่อีก คือจั่งมันๆ นัวๆ คือเด้อ เอา พอ พอเลยพี่น้อง แซ่บ รสชาติออกมันๆ นะครับ มันๆ มันๆ ปูพี่น้องครับ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ บ่าวแดงกับน้องหมวย ฝากมาให้จ่ากวางกิน เดี๋ยวจ่ากวางจัดถาดตั้งโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนเนาะพี่น้อง แล้วล่ะครับพี่น้อง หลังจากที่จัดถาดนะครับเนาะ เรียบร้อย มาแซ่บๆ นำกันกับจ่ากวางเด้อบาดพี่น้อง เบิ่งขาไก่จ่ากวาง เท้าไก่เนาะพี่น้อง เท้าไก่กับน้ำปลาร้า น้ำปูปลาร้า <laughs> บ่าวแดงกับน้องหมวยสองคนนะครับ เพิ่นฝากมาให้จ่ากวางชิม โอ้ นัวเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง มาบดนำกันพี่น้อง มันสิออกมันๆ พี่น้อง มันปูน่ะ มันๆ นัวดีครับมัน อื้อหือ อันนี้ผักกูดพี่น้อง มันสิออกมันๆ พี่น้องครับ มันๆ พี่น้อง ขาไก่มาต้มก็ห้าสิบเปื่อยเนาะพี่น้อง ต้มมื้อนี้กินมื้ออื่นครับ บดได้บดพี่น้อง <laughs> โอ้ ครับ เหนียวคักขนาด น้ำปลาร้าปูบ่าวแดง กับน้องหมวยพี่น้อง ฝากมาให้จ่ากวางได้กินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คักนัวถึงใจขนาดพี่น้องครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับ ที่รับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆ มื้อ ทุกๆ ท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ให้กับจ่ากวางเนาะครับเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ